สวัสดีค่ะ สวัสดี จากช่องโบนัสบ้านนาเด้อจ้า คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปชมผักของยายเด้อจ้า ยายแม่เนาะ อันนี้ก็จะพาพี่น้องเฮ็ดหน่อไม้ถุงจ้า หน่อไม้ถุงของยายแม่นี่แหละจ้า เพิ่นไปหามาเนาะ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกันจ้า ขั้นตอนก็คือนำหน่อไม้มาตัดหัวตัดหางให้เรียบร้อยเนาะ ให้พอดีกับถุงจ้า แล้วก็เอามาล้าง ล้างน้ำให้สะอาดเด้อพี่น้องเด้อ อันใดใหญ่ก็บ่ต้องผ่าค่ะ เพราะว่าเราสิเอาไปนึ่งรวมกัน เพิ่นก็สุกอยู่ค่ะ ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ผึ่งไว้มันสะเด็ดน้ำจักหน่อยหนึ่งค่ะ ค่ะพี่น้อง นี่ก็คือหน่อไม้ที่ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะแพ็คลงถุงแล้ว ในคลิปนี้จะเป็นการเฮ็ดหน่อไม้ถุงแบบบ่ต้องเอาเปลือกออกเด้อจ้า
ใส่ทั้งเทิงจังซี่
ไม่ต้องปอกเปลือกออก มาเบิ่งขั้นตอนการแพ็คลงถุงเลยจ้า
ปิดปากได้
สำหรับถุงที่จะใช้แพ็คหน่อไม้ก็ให้เบิ่งที่ขนาดความยาวของหน่อไม้เด้อค่ะ ว่าสิใช้ขนาดเท่าใด อันนี้ที่ใช้ในมื้อนี้ก็ขนาดจะสั้นแหน่อยู่ค่ะ บ่ค่อยยาวปานใดเนาะ มันสิเฮ็ดให้มัดปากถุงยากค่ะ เพราะฉะนั้นก็เอาเนาะ
ของฝากคุณยาย
เอาถุงที่มีความยาวกว่าหน่อไม้ค่ะ
ถนอมหน่อไม้ไว้กิน
เพื่อที่จะสามารถมัดปากได้ง่ายๆเนาะ เพราะว่าเราจะต้องซ้อนถุงอีกเทื่อหนึ่งนำอยู่จ้า สำหรับหน่อไม้ที่ใช้เฮ็ดหน่อไม้ถุงในมื้อนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ไผ่ป่าเด้อจ้า แล้วก็มีหน่อไม้บงนำนะ หน่อไม้สองชนิดนี้ก็สิบ่ค่อยเน่าไวดอกค่ะ เพราะว่าอันยายแม่ลาวเฮ็ดมาหลายหลายเทื่อแล้วค่ะ บ่เป็นหยังนะคะ บ่เสียง่ายค่ะ
แพ็คไปเรื่อยๆ จนกว่าจะแล้ว เดี๋ยวมาแพ็คกันต่อเลย อ้าว อันไหนยาว ตัวใดยาวก็ตัดออก มันพอดีกับถุง พอให้มันมัดปากได้ โอ้ ได้หลายถุงเติบ เดี๋ยวเอาไปนึ่งกัน
เฮ็ดแบบบ่ปอกเปลือกเฮ็ดแนว
หัว <laughs> เดี๋ยว เออยายแม่เพิ่นปล่อยกระปูลงหันมันไปขึ้นพุ่นละติ
เพิ่นปล่อยสองตัวว่าหั่นแต่ว่าแต่กงหั่นล่ะ
โอ้ อ้าว
มันไปขึ้นหลีฝนปันอึ่งบักแยงแดงบักยางเนาะ
เอาใส่บ่ได้ดอกยายแนวนั้น มันสิเฮ็ดสองรอบบ่
เออเค หนึ่งสองเทื่อเอาแล้วมันบ่วิดเนาะ
อ้าวคุณยาย ปึ๊บ เอาไปหนึ่งฮะนี้ สำหรับขั้นตอนการนึ่ง การนึ่งประมาณ ชั่วโมงหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง
นึ่งไปประมาณ
นึ่งจนหน่อไม้สุกพุ่นล่ะค่ะประมาณไฟชุดหนึ่งนะ มานึ่งกันเลยจ้าเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนที่หน่อไม้สุกจ้าที่นี่ สำหรับบ้องหน่อไม้หรือว่าปล้องของหน่อไม้ที่อ่อนๆเด้อจ้า ก็นำมาสับหรือว่านำมาขูดให้เป็นเส้นฝอยๆจั่งซี้เด้อจ้าบาง คนบางท่านก็เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะหรือว่าหน่อไม้ดองแต่สำหรับมื้อนี้ยายแม่กับยายป้าเพิ่นก็ จะเอามานึ่งค่ะแพ็คใส่ถุงคือกันค่ะแล้วก็เอาไปนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งคือกันค่ะ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้นะเพราะว่าเป็นหน่อไม้ที่ปอกเปลือกแล้วตัวนี้
บ่ได้ตั้งเวลาใส่อยู่
โอเคจ้า
มาเบิ่งมาเบิ่งโอ้ได้แล้วได้แล้ว1 ชั่วโมงผ่านไป อ้าวเดี๋ยวปรุงกันเลย ปรุงกันเลยจ้าเดี๋ยวขอปรุงกันเด้อ อ้าวนึ่งแล้วแล้วตัวนี้ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงนี่แหละทานชุดหนึ่ง นี่หน้าตาจั่งซี้เลย โอ้ สีของหน่อไม้ นี่ เดี๋ยวยายจะใส่อันใหม่ อันนี้จะเป็นแบบ จักแล้ว โอเค เดี๋ยวต้องเติมถ่านก่อน อันนี้เหลืออีกชุดหนึ่ง ใส่กันนั่นแหละ คุณยายเราเป็นคนทำ ยายแม่ เอาฝาปิด
ใส่ฟ้ามีใส่ปิดจ้ะ
เดี๋ยว ข้างอีกอันนี้ก่อนที่นี่ ต่อไปก็จะมัดถุงเลยจ้ามัดแบบฮ้อนๆนี่แหละ
มาเบิ่งขั้นตอน มัดแบบยังฮ้อนๆ อยู่นี่ล่ะ มันจั่งสิปลอดภัยเนาะ เบิ่ง แล้วก็ซ้อนถุงอีกเทื่อหนึ่ง ให้คุณยายทำไป นี่เบิ่งพี่น้อง สีของหน่อไม้ โอ้ ฮ้อน อ้าว ถุงอยากสั้นแน่อยู่ ต้องเป็นถุงยาวกว่านี้
นี่มันเจ็ด เท่าไหร่วะ 7 บวกเท่าไหร่ ถุงมันสั้น ถุงน้อย
ตาย โอ้ แล้วแล้ว อ้าว ดูกับคุณยาย โอ้ คืองามแท้ นี่เลยจ้า หน้าตาแบบนี้เลย โอ้ งามเด้อ ตัวนั้นต้องเอาน้ำออกบ่
ออก
อ้าว คันน้ำหลายยายว่าให้เอาน้ำออก เทน้ำออกไปเลย
เอาน้ำออกให้หมด
เอาน้ำออก
ให้เบิด
แล้วก็มัดปากถุงเลย มัดตอนที่ยังฮ้อนๆ อยู่นี่แหละ เชื้อโรคจั่งสิบ่ทันเข้า อุ้ย งามยาย เวลาจะกินก็ต้องเอาไปต้มใหม่ก่อน เพราะว่ามันยังบ่ทันจืดเนาะ
ลวกไว้
เออ อันนี้
เก็บได้หลายมื้อ
เออ
เก็บหน่อไม้สดบ่ได้หลายมื้อ เฮ็ดไปจั่งซี้จั่งได้หลายมื้อ เฮาต้มเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ เฮาก็ต้มกินได้
เออ โอเค เป็นวิธีการถนอมอาหาร ยายเฮ็ดมานับบ่ถ้วนแล้ว ให้ลูกให้หลานไปกิน อันนี้ก็สิเป็นของฝาก
บ่ยากแล้วมันสิฮ้อนๆ แน่เนาะ เอาเลี้ยวก็ได้ อ้าว เออ งาม โอ้ สองอันแล้ว
อ้าว
แม่ปวงสวัสดีค่ะ ยายสวัสดีค่ะ
เออ เออ
โอ้ย โบนัสมาแต่โรงเรียน โอ้ย ไปกอดหมาแล้วที่นี่
คิดถึงจังเลยนะคะ มาจากโรงเรียนเนี่ย
โอ้ย <laughs> อย่าไปกอดมันคักหลาย
โอ้ย
โบนัสมาแต่โรงเรียน อ้าว คุณยายเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆ พี่น้อง มัดจนแล้วพุ้นละ อันนี้ก็เป็นวิธีการถนอมอาหารเนาะ ถนอมหน่อไม้ไว้กิน
สิหลายก็ได้อยู่ดอกเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง ดีกว่าบ่เฮ็ดเนาะ เฮาก็สิยืดอาหารของเฮาออกไปอีก ยืดบ่ให้หน่อไม้เน่า หน่อไม้เสีย
เว้าแบบสั้นไว้ แต่ว่ามันได้หลายกว่านั้นอยู่ คันสิเว้า แต่เอาส่ำเดือนหนึ่ง
โอเค
งามปานหยัง
ค่ะ สำหรับการเฮ็ดหน่อไม้ถุงของเฮามื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน่อไม้ถุงแบบไม่ต้องปอกเปลือกออก เฮ็ดง่ายเด้อจ้ะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ สูตรนี้บ่ส้มค่ะ บ่ส้มง่ายเนาะ บ่เสีย กินได้โดนอยู่ค่ะ ยายว่าขั้นต่ำเดือนหนึ่ง ก็สิโดนกว่านั้นอยู่ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ แล้วก็ทุกซับสไครบ์ค่ะ พ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อ้าว อันนี้สิแล้วแล้ว โอ้ งาม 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 งามคักเลย